มาไขข้อข้องใจกันค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่สนใจสมัครกรีนการ์ดล็อตเตอรี่และสงสัยว่าเราจะใส่ใครเป็นผู้ติดตามได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับผู้ที่สมัครกรีนการ์ดล็อตเตอรี่เราจำเป็นต้องใส่ชื่อคู่สมรสของเราที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย และบุตรทุกคนที่อายุน้อยกว่า 21 ปีที่ยังโสดเป็นผู้ติดตาม พร้อมอัปโหลดไฟล์รูปถ่ายของพวกเขาด้วยค่ะ ไม่ว่าพวกเขาจะไปอเมริกากับเราหรือไม่ก็ตาม เราไม่สามารถใส่ชื่อคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือแฟนของเราเป็นผู้ติดตามได้นะคะ ในส่วนของคู่สมรสที่จดทะเบียน ถ้าคุณกับเขาแยกกันอยู่หรือเลิกลากันในทางพฤตินัยแล้ว แต่ถ้าในทางนิตินัยคุณยังไม่ได้หย่า คุณจำเป็นต้องใส่ชื่อของคู่สมรส พร้อมอัปโหลดไฟล์รูปถ่ายของเขาลงในใบสมัครด้วยค่ะ ในส่วนของบุตร คุณจำเป็นที่จะต้องใส่ชื่อลูกของคุณ รวมถึงลูกเลี้ยงลูกติดของคุณหรือลูกติดคู่สมรส ลูกบุญธรรมตามกฎหมาย ลูกทุกคนทั้งที่อยู่กับคุณและไม่ได้อยู่กับคุณ ที่อายุน้อยกว่า 21 ปีและยังโสดลงในใบสมัคร พร้อมอัปโหลดไฟล์รูปถ่ายของพวกเขาด้วยค่ะ และถ้าหากคุณได้รับเลือกเป็น DV Winner หากคู่สมรสและลูกของคุณไม่ต้องการวีซ่าก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะ คุณสามารถแจ้งตอนกรอกแบบฟอร์ม DS 260 ได้ว่า คู่สมรสและบุตรของคุณยังไม่ต้องการเดินทางไปอเมริกากับคุณ แต่ตอนสมัครตามกฎเราต้องใส่ชื่อและอัปโหลดไฟล์รูปถ่ายของพวกเขาลงในใบสมัครในฐานะผู้ติดตามค่ะ ถ้าคุณไม่ใส่ชื่อของพวกเขาลงในใบสมัครหากคุณได้รับเลือก คุณจะถูกตัดสิทธิ์ ดังนั้นสำหรับใครที่มีคู่สมรสและบุตรที่อายุน้อยกว่า 21 ปีที่ยังโสด ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่กับคุณหรือไม่ก็ตาม คุณต้องเตรียมข้อมูลและรูปถ่ายของพวกเขาให้พร้อม ก่อนทำการสมัครกรีนการ์ดล็อตเตอรี่เพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์ หากเราได้รับเลือกเป็น DV Winner ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ